พวกเราก็คือธาตุบริสุทธิ์ตัวนี้ ไม่มีรูปร่างรูปลักษณ์ใดๆ ธาตุบริสุทธิ์นี้มีอาการปรุงแต่งห่อหุ้มอยู่ เหมือนไข่ขาวที่ห่อหุ้มไข่แดงนั่นแหละ เรามีธาตุปรุงแต่งนี้ก็คือความคิดมโนภาพอารมณ์อาการรู้ ความทรงจำ เป็นอาการเหมือนม่านหมอกที่ห่อหุ้มโลกอยู่เนี่ย เหมือนม่านหมอกที่ห่อหุ้มธาตุบริสุทธิ์อยู่ เหมือนไข่ขาวที่ห่อหุ้มไข่แดงอยู่นั่นเอง เมื่อธาตุบริสุทธิ์ได้อาศัยการปรุงแต่ง การปรุงแต่งจึงสร้างเรื่องราวมากมาย สร้างมิติมากมาย ให้ค่าที่เป็นเสียง คือมีความหมายที่เป็นเสียง มีมโนภาพ มีภาพด้วย มันสร้างเสียงได้ มันสร้างภาพได้ สร้างอารมณ์ได้ สร้างความทรงจำได้ สร้างอาการรับรู้ได้ มันสร้างรูปร่างแห่งกายละเอียดได้ มันสร้างรูปร่างได้หมดเลย รูปร่างทั้งหลายเหล่านี้ และการปรุงแต่งทั้งหลายเหล่านี้ พวกเราเรียกมันว่าขันธ์ห้าเนี่ย มันสร้างได้ด้วยตัวของมัน เพราะการปรุงแต่งมันสร้างได้หมด แต่ประเด็นก็คือ การปรุงแต่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรา ประเด็นก็คือ เหตุใดพวกเราถึงอาศัยการปรุงแต่งเหล่านี้ ทำไมถึงยังคงอาศัยมัน ทำไมถึงยังคงเห็นว่ามันมีตัวมีตน พิจารณาลงไปดูว่าเสียงนี้มันมีตัวมีตนได้ไง มองไปที่ตัวเสียงเลย ทุกขณะตั้งแต่ตื่นยันหลับ มีขณะจิตใดบ้างที่เรายังเห็นว่ามันมีตัวมีตน พิจารณาดู พิจารณายังไงมันก็ไม่เห็นว่ามันมีตัวมีตน อย่างเงี้ยพิจารณาให้เห็นมัน ว่าเสียงนี่เหรอที่มันสร้างเรื่องทุกอย่างขึ้นมา ที่พูดอยู่นี่เหรอ ที่พูดอยู่นี้เหรอ เสียงนี้มันแปลว่าอะไร เสียงนี้มันอยู่ตรงไหน เสียงนี้มีรูปร่างหรือไม่ พิจารณาดูยังไงมันก็ไม่เห็นมีรูปร่าง ดูยังไงมันก็ไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรด้วย เห็นว่ามันไม่มีตัวตน เห็นว่ามันไม่ได้เป็นอะไร ด้วยการพิจารณาน้อมเข้าสู่คำว่าธรรมชาติก็ได้ ธรรมชาตินี้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้หนอ เนี่ยมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ มันก็เพื่อมเป็นอาการอย่างนี้แหละ เมื่อพวกเรายังคงเกาะยังคงยึดยังคงอาศัย มันก็มีขึ้นมา เมื่อเราไม่ได้สำคัญมั่นหมายในเสียงนี้ คล้ายๆกับว่าเมื่ออาการรู้ไม่มาตั้งอยู่กับเสียงนี้สักอย่าง เสียงนี้ก็ไร้ค่า เหมือนกับเรามองไปข้างหน้า สิ่งที่อยู่ข้างหลังเราก็ไร้ค่า ขณะที่เรามองไปข้างหน้าเห็นคนคนหนึ่ง ขณะนี้เสื้อผ้าที่เราสวมใส่อยู่นี้ก็ไร้ค่า ถึงเราจะสวมใส่เสื้อผ้าตัวนี้อยู่ มันก็เหมือนไม่ได้ใส่ เพราะว่าเราไม่ได้มามองเสื้อผ้า แต่เรามองนู่น สิ่งที่อยู่ข้างหน้านู่น แม้จะมีร่างกาย ร่างกายนี้ก็ไร้ค่า เพราะเราไม่ได้สนใจร่างกาย เรากำลังสนใจสิ่งที่ถูกรู้ ภาพนั้น เป็นต้น เมื่อธาตุรู้นี้ไปตั้งอยู่ณที่ใด มันก็ไปรู้ถึงสิ่งนั้น ธาตุรู้หรืออาการรู้ มันไปรู้สิ่งนั้น มันมีผู้ที่ไปรู้สิ่งนั้น ไอ้ตัวนี้คือตัวสำคัญมาก เนี่ย เมื่อพวกเราพิจารณาดู ไอ้เสียง เสียงเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง แรกๆก็เข้าใจว่าเสียงนี่เองที่มันสร้างเรื่องทุกอย่าง มันเสียงนี่บอกว่าพ่อแม่ อ๋อ พ่อแม่มีขึ้นมาเพราะเราคิดนี่เอง เพราะไอ้เสียงนี่นี่เอง คิดถึงคนคนหนึ่ง โกรธขึ้นมา เกลียดขึ้นมา อ๋อ เพราะเราคิดนี่เอง เพราะไอ้เสียงนี่นี่เองที่มันคิด ที่มันนึก นึกเป็นภาพ แล้วก็คิดเป็นเสียง ไอ้เสียงกับไอ้ภาพเนี่ย นี่เองเหรอที่สร้าง ที่ก่อรูปร่าง ก่อเรื่องราวว่ามีคนคนนั้น อารมณ์ก็ไม่พอใจโกรธปี๊ดขึ้นมา อ๋อ ไอ้ความคิดนึกอารมณ์นี่เองมันทำงานคู่กันหมดเลย มันทำงานร่วมกันให้ค่าให้ความหมาย พร้อมกับมีภาพประกอบเรียบร้อยเลย เหมือนกับเรานั่งดูหนังอะ ถ้าเห็นจอภาพมีเสียง มีภาพ มีอารมณ์ โอ้โห เราเชื่อมันเรียบร้อยเลย สมมติว่ามีภาพ ภาพหนึ่งเป็นภาพของพระมหากษัตริย์ ร.9 ภาพเต็มจอเลย ภาพใหญ่เลยประกาศขึ้นมา ประชาชนคนไทยทุกท่าน นี่มีเสียงมีภาพ แล้วมีอารมณ์เข้มแข็งว่า นับแต่นี้ ทุกคนจะต้องรู้จักจิตทั้งหมด เราขอประกาศว่านี่จะเป็นวาระแห่งชาติ ทุกคนต้องรู้จักจิตทั้งหมด จิตของพวกเราเป็นธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ไม่มีรูปร่าง ใครรู้แจ้งในจิตตัวเองได้ก่อน ให้ติดต่อมาหาเรา เราจะมอบเงินรางวัลให้ 20 บาท <laughs> เป็นต้น โอ้โห ประชาชนมากันเฮฮาดีใจรีบศึกษาวิชาจิตกันหมดละทีนี้ นี่คือคำสั่งเห็นไหม พอเราได้เห็นภาพเห็นเสียงเห็นอารมณ์ เนี่ย ของผู้ที่รวมใจพวกเราเป็นหนึ่งได้ก็คือพระมหากษัตริย์เป็นต้น ท่านประกาศอะไรมาพวกเราจะเฮ้ทำตามหมดเลย ทุกคนจะกลายเป็นกระแสไวรัลขึ้นทั้งประเทศไทยเลยบอกให้ ทุกคนต้องรู้แจ้งจิต ใครเลยรู้แจ้งก่อนให้ติดต่อไปหาพระองค์ พระองค์จะมีรางวัลงดงามให้ และจะประกาศให้เป็นวาระที่แห่งชาติที่ทุกคนต้องติดป้ายประกาศ ใครที่รู้แจ้งได้ก่อน เอาภาพมาโชว์ให้ทุกคนได้รู้ทั่วกัน ใครที่ยังไม่รู้แจ้ง จะมีกำหนดการให้ว่าห้ามเกิน 7 เดือน ไม่งั้นจะโดนลงโทษ เป็นต้น เนี่ย ทั้งเสียงทั้งภาพทั้งอารมณ์ปรากฏปึ้งเมื่อไหร่พ่อจะอินไปกับสิ่งนั้นทันทีเลย เหมือนกันจิตเหมือนกัน อาการรู้ของพวกเรา อาการรู้นี้ ถ้ามันรู้ด้วยเสียงอย่างเดียวเนี่ยมันไปเกาะ คืออาการรู้ไปตั้งอยู่กับเสียง มันก็จะไหลไปกับความหมาย ตั้งอยู่กับภาพก็ไหลไปกับความหมายของภาพ ตั้งอยู่กับอารมณ์ก็อินไปกับอารมณ์ต่างๆ อารมณ์สุขบ้างทุกข์บ้างเฉยๆบ้างสงบบ้าง มันจะอินไปกับอารมณ์ แต่ถ้าสามตัวนี้ทำงานร่วมกัน มันจะอินไปกับความจริงเหล่านี้ มันเชื่อว่าทุกอย่างเหล่านี้มีตัวตนอยู่จริงๆ มันคูณสามเลย ความไหลจมมันคูณสามเลย จนมันไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวเริ่มก่อนเริ่มหลังตัวไหนเป็นเหตุกันแน่ สรุปแล้วที่เราทุกข์เพราะอะไรมันหาตัวไม่เจอ มันไม่รู้เลยว่าสาเหตุที่เราทุกข์จริงๆแล้ว มันมาจากไหน เพราะสามตัวนี้ตัวไหนกันแน่ที่เป็นตัวทำให้เราทุกข์กันแน่ ความทุกข์ทั้งหลายความสุขทั้งหลายอารมณ์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาจากไหน เกิดขึ้นมาจากความคิดนึกทั้งเสียงทั้งภาพปรากฏ เมื่อเป็นไปอย่างที่คิดที่นึกอารมณ์จึงเกิดความพอใจ เมื่อมันไม่เป็นอย่างที่คิดที่นึกมันจึงเกิดอารมณ์ไม่พอใจ อารมณ์มันเกิดมาทีหลัง หลังจากที่มีการให้ค่าให้ความหมายก่อน คือไอ้เสียงกับภาพนั่นเอง ทีนี้ไอ้เสียงกับภาพนี้มันมีขึ้นมาได้ไงเนี่ย เพราะเราอาการที่มันรู้นี่แหละ ไอ้อาการที่มันรู้นี่แหละ มันไปตั้งอยู่กับ เสียงและภาพ เมื่อมันไปตั้งอยู่กับเสียงและภาพคือการที่เราไหลไปนั่นแหละ เราไหลเราอินนั่นแหละ เราอินไปกับเสียงนี้ นั่นหมายความว่าเรากำลังรู้ถึงเสียงอยู่นึกออกไหม เราอินไปกับเสียงนั่นหมายความว่าเรากำลังรู้กับเสียงนี้อยู่รู้กับเสียงรู้กับภาพ เมื่ออินไปกับเสียงกับภาพนี้ มันก็เกิดเป็นอารมณ์ขึ้นมา เราก็อินไปกับอารมณ์ต่ออีกขณะนั้น แล้วก็จมลึกไปกับอารมณ์ทั้งเสียงทั้งภาพทั้งอารมณ์ทำงานไปพร้อมๆกันแล้วก็อินไปกับเรื่องราวเรื่องนั้นเมื่อเราดูหนัง อินไปกับหนังละครเรื่องนั้นจนเราร้องไห้ไปกับหนังก็ดีเป็นต้น นั่นคือลักษณะการอินไปกับมัน ความรู้ใด ที่จะทำให้พวกเราพ้นออกจาก การปรุงแต่งนี้ ความรู้ใดที่ทำให้เรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่มีตัวตน ความรู้ เดียวที่ทำให้พวกเราไม่อินไปกับสิ่งเหล่านี้เลย นั่นคือความที่เราเห็นว่า สิ่งเหล่านี้ มันเป็นเหมือนละครมายา มันเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ปรากฏแล้วก็สลายไป มันไม่ได้มีรูปร่างตัวตนอยู่จริงๆจะบอกว่ามันเป็นธรรมชาติก็ได้ที่ เขาทำหน้าที่ของเขาอยู่อย่างนั้น โดยการมองลงไปตรงๆเลยก็ได้ว่า อาการเหล่านี้มันอยู่ตรงไหน เพื่อจะเห็นว่ามันไม่มีตัวตนอยู่จริงเป็นแต่เพียงอากาศก็ดี ความรู้เหล่านี้แหละ ที่จะค่อยๆสอนจิตพวกเรา ให้พวกเราได้เข้าใจ ธรรมชาติของ จิตที่ยังอาศัยการปรุงแต่ง ย่อม ยึดในเสียงนี้ ย่อมคิด ตามเสียงนี้ ย่อมไหลจมไปกับความคิด ที่กำลังคิดอยู่นี้ จะไม่ค่าให้ความหมายว่ามีเรากำลังรู้ ส่วนปราชญ์ผู้มีปัญญา ย่อมเกาะไปกับเสียงนี้ แล้วเข้าใจลงไปภายใน เข้าใจว่า เสียงนี้มันไม่ใช่เสียง มันเป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่เขาก็ทำงานของเขา ย่อมรู้ อยู่ภายในว่า แม้ที่รู้อยู่นี้ เขาก็ทำงานของเขา ย่อมเบาย่อมโล่งอยู่ภายใน เพราะรู้แจ้งว่า ธรรมชาติทั้งหลาย ทั้งตัวรู้ทั้งตัวคิดปรุง ไม่ใช่เรา ไม่ได้มีตัวตน เป็นแต่เพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งอย่างใด ที่เขาไม่ได้เป็นอะไร เขาก็ทำหน้าที่ของเขา ไม่มีเราในสิ่งใดๆ ว่างอยู่ภายใน ไม่ได้เป็นอะไร สงบร่มเย็น นิรันดรสันติสุข อย่างแท้จริง สงบอยู่ภายใน ตั้งมั่นอยู่ภายใน ตื่นรู้อยู่ภายใน แจ้งอยู่ภายใน โล่งเบาอยู่ภายใน ด้วยธรรมชาติของเขา เนี่ย นี่คือลักษณะแห่งการพิจารณาธรรม พิจารณาแล้วอุปมาอุปไมยว่า ความรู้ทั้งหลายนี่ มันรู้ได้ด้วยวิธีใดบ้าง วิธีจากการที่ฟัง แล้วขณะที่กำลังฟังนั้นพิจารณาตาม ขณะที่พิจารณาตามนั้นก็เห็นตาม ขณะที่เห็นตามนั้นก็เรียกว่าการปฏิบัติ เพราะมันรู้จริงๆ มันเห็นอาการนี้อยู่จริงๆ เห็นเสียงที่พูดอยู่นี้จริงๆ เนี่ย ถ้าที่รู้อยู่นี้มันก็รู้อยู่เนี่ย เห็นถึงอาการนี้อยู่จริงๆ แล้วก็เห็นลงไปอีกว่าไอ้ที่รู้อยู่นี้มันก็รู้ของมันเอง ไอ้ที่คิดอยู่นี้มันก็คิดของมันเอง เห็นลงไปอีกว่ามันไม่มีอะไรเลย ที่พอที่จะให้ค่าให้ความหมายถือครองได้ว่ามันมีตัวมีตน มันมีก็แต่ความที่มันว่างเปล่าไม่ได้เป็นอะไร ในความจริงนี้มันเห็นจริงอยู่อย่างนี้ มันปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาเลย มันมีเครื่องมือทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วที่จิต ตัวรู้มันก็มีอยู่แล้ว ตัวคิดปรุงมันก็มีอยู่แล้ว จิตซึ่งเป็นตัวที่ย่อยความรู้เหล่านี้ เพื่อจะซึมความรู้เหล่านี้ กลายเป็นองค์ความรู้มันก็มีอยู่แล้ว เครื่องมือทุกอย่างมีพร้อมหมดทุกอย่าง มันเห็นธรรมในธรรมได้ตลอดเวลา ธรรมะปรากฏอยู่แก่จิตอยู่ตลอดเวลา นี่แหละคือการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนา การฟังธรรมจึงเป็นเหตุให้บรรลุธรรม การโยนิโสธรรมก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรม การ การสอนการบอกกล่าว ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการที่เห็นเสียงที่กำลังบอกกำลังพูด พิจารณาเสียง พิจารณาความรู้ที่กำลังบอกกำลังพูด มันก็เป็นเหตุให้บรรลุธรรม แม้แต่เตือนตัวเองบอกตัวเองอยู่บ่อยๆ ว่าตอนนี้ ความคิดนี้กำลังปรากฏ ที่รู้อยู่นี่มันกำลังปรากฏ และทั้งหมดนี้มันก็ทำงานของมันเอง เตือนตัวเองอยู่ รู้อยู่ เห็นอยู่ ปฏิบัติอยู่ตลอดเลย กระบวนการเหล่านี้เป็นเหตุให้บรรลุธรรม มีแค่นี้เอง มันแจ้งต่อธาตุบริสุทธิ์ได้ตลอดเลย ด้วยการที่ตื่นรู้อยู่ภายในเข้าใจธรรมชาติ ความเข้าใจจึงเป็นสัมมาทิฏฐิ มันเข้าใจกระบวนการทำงานของมันนี่แหละ เข้าใจไปก่อน ว่าพวกเราทั้งหลาย คือธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ เสียงนี้เป็นอาการ มโนภาพ อารมณ์ ความจำ อาการรู้เป็นอาการหมดเลย อาการเหล่านี้หรือธรรมชาติปรุงแต่งเหล่านี้เขาปรากฏอยู่ตลอด ไอ้รู้นี่ก็รู้ตลอด มันก็เห็นอยู่ตลอด ชัดอยู่ตลอด พิจารณาลึกลงไป มันกลับไม่ได้มีความหมายอะไร ที่เห็นอยู่นี่ก็ไม่ได้มีความหมาย แม้แต่เสียงนี้ก็ไม่ได้มีความหมาย ทั้งตัวรู้ตัวปรุงนี้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ไม่ได้มีรูปมีร่างมีตัวมีตน ไม่ได้ให้คุณให้โทษอะไรกับใคร ไม่ได้สร้างเรื่องราวอะไรด้วย เนี่ย เครื่องมือมีพร้อมทุกอย่าง ความเป็นอนัตตาประกาศอยู่ตลอดเวลา เมื่อจับหลักได้ถูกโยนิโสเป็น ก็เห็นธรรมชาติปรุงแต่งไร้ค่าไร้ความหมายเป็นอนัตตา นั่นเอง เนี่ย จึงแจ้งต่อจิต ต่อธาตุบริสุทธิ์ จึงไม่หลงอีกต่อไป